แล้วที่เราจะยื่นให้วงการตำรวจเนี่ยท่านผู้ชมครับเราก็จะเอาข้อมูลตัวนี้ฮะ ร่วมไปยื่นถวายฎีกาในหลวงด้วยในวันที่ยี่สิบสามที่จะถึงเนี่ยครับ นะครับเพื่อให้ถึงพระเนตรพระกรรณหมด นะครับเพราะฉะนั้นวงการตำรวจจะมาอ้างไม่ได้ว่าไม่รู้เรื่องนะไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไงฮะเราถึงต้องไปวันที่สิบเจ็ด ถึงมีความสำคัญ แต่หน่วยงานอื่นๆที่เรายื่นไปก่อนหน้านี้เอกสารก็จะได้ถึงพระเนตรพระกรรณนะครับ ในวันที่ยี่สิบสามให้ครบหมดเลย นะครับคลิปต่างๆเป็นร้อยกว่าคลิปถึงพระเนตรพระกรรณ หลักฐานต่างๆถึงพระเนตรพระกรรณ เราทำหน้าที่นะครับ ภาคประชาชนทำหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนี้พระองค์ท่านเป็นจอมทัพไทย นะครับ เป็นจอมทัพไทยเพราะฉะนั้นพวกเราทำหน้าที่ถวายรายงานพระองค์ท่าน นะครับแล้วก็ ขอบุญบารมีจากพระองค์ท่านนะครับมาช่วย นะครับ แก้ไขความเดือดร้อนของคนไทยพุทธที่เดือดร้อนหกสิบกว่าล้านคนตอนนี้นะครับในวันที่ยี่สิบสามนี้เพราะฉะนั้น ท่านใดอยากมีส่วนร่วมลงชื่อ นะครับลงชื่อร่วมยื่นถวายฎีกาก็สามารถส่งเอกสารมานะครับได้ที่ตู้ปนนะครับครับร่วมลงชื่อนะครับ จะ จะจะเอาเอกสารจากอปสก็ได้นะครับหรือจะเขียนเองก็ได้ฮะเขียนตามนี้ได้เลยครับว่า ข้าพเจ้า ใช้กระดาษ เอ สี่ เขียนเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับเขียนเนี่ยฮะข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอร่วมกับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพอปปปส ถวายฎีกา แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับเขียนตามนี้ได้เลยนะครับเขียนด้านบนไว้ตามนี้ฮะแล้วก็ลงชื่อชื่อนามสกุลครับ แล้วก็ลายเซ็นนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ นะครับ ก็สามารถที่จะชวนญาติพี่น้องนะครับร่วมลงชื่อลงนามได้นะครับ นะครับ จำนวนไม่จำกัดนะครับก็ส่งรายชื่อมาได้นะครับ นะครับก็คือเขียนว่าข้าพเจ้าขอร่วมกับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพอปปสนะครับถวายฎีกาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับเรื่องอะไรล่ะฮะก็เรื่องที่เอ่อที่เราได้บอกมาตลอด สิบเก้า เรื่องนะฮะที่คนไทยพุทธเราเดือดร้อนนะฮะจำได้ไหมครับ สิบเก้า เรื่องนะฮะ นะครับ แล้วก็ส่งมาได้ที่ตู้ปนนะครับ ส่งมาถึงผมนะฮะนายประพันธ์กิติฤดีกุลนะครับ คุณประพันธ์กิติฤดีกุลนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า นะครับแล้วก็ได้ที่ตู้ปนหนึ่งนะครับตู้ตู้ปนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปปปานอนเนนฝอฝานะครับจุดหลานหลวงครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับ ตู้ปนหนึ่ง ปนปนฝนะครับจุดหลานหลานหลวงนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองครับส่งมาได้นะครับผมอยากได้เอกสารก่อนวันที่ยี่สิบนะฮะถ้าใครจะส่งขอช่วยรีบส่งนิดนึงนะครับ